โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ GirlOne Podcast คือพอดคาสต์ที่มุ่งพัฒนาตนเองด้วยการสร้างเป้าหมายเพื่อให้มีคุณค่านะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast นะคะ หัวข้อในวันนี้ ธุรกิจที่บ้าน ถ้าเราเลือกได้ระหว่างทำงานที่บ้านกับทำงานที่เราชอบ เราจะทำงานอะไรแบบไหนดีคะ จะทำอย่างไรเมื่อความชอบไม่ได้สอดคล้องกับธุรกิจของที่บ้าน เรามาเรียนรู้ ความชอบกับสิ่งที่เป็นงานหรือธุรกิจของที่บ้านด้วยกันนะคะ ปัญหาใหญ่ของหลายคนในวัยเริ่มทำงาน คือจะหางานที่ตัวเองรักที่ตัวเองชอบได้ไหม แต่เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องตรงกันข้ามกับใครสักคนที่มีทางบ้านมีธุรกิจของครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ที่มักจะเจอปัญหาว่าตัวเองมีความชอบไม่สอดคล้องกับธุรกิจของที่บ้าน ซึ่งถือเป็นปัญหาใหญ่ที่คนรุ่นลูกไม่อยากสานต่อธุรกิจของครอบครัว อาจเกิดขึ้นได้จากหลากหลายปัจจัย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือความชอบที่ไม่ตรงกับความต้องการของธุรกิจที่บ้านค่ะ แล้วเป็นแบบนี้เรามีทางเลือกแบบไหนบ้างล่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าคนรุ่นใหม่หรือที่หลายๆคนเรียกกันว่า New Generation กำลังเกิดมาบนโลกที่เพียบพร้อมด้วยโอกาสใหม่ๆ จึงทำให้เกิดหลายๆอาชีพที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นมาอย่างมากมายเลยนะคะ ตัวอย่างเช่น อาชีพยูทูบเบอร์ อาชีพในฝันของเด็กไทยหลายคนเลยนะคะ อาชีพเป็นนักลงทุนในหุ้นหรือคริปโต ที่หลายคนใฝ่ฝันจะเลือกทำเป็นอาชีพอย่างจริงจังนะคะ แล้วอะไรคือเหตุผลที่ทำเด็กรุ่นใหม่เหล่านี้อยากจะเดินตามความฝันของตัวเราเอง มากกว่าการกลับไปสานต่อธุรกิจของครอบครัว เรามาหาคำตอบด้วยกันนะคะ จากบทความนี้เขาก็พูดถึงสาเหตุหลักๆที่ทำให้คนรุ่นใหม่ New Generation เจอความชอบใหม่ๆ และทำให้เกิดความรู้สึกว่า ไม่ชอบทำธุรกิจที่บ้าน จนทำให้ไม่อยากรับช่วงต่อ อาจจะมาจากเหตุผลต่อไปนี้นะคะ ข้อหนึ่ง มองเห็นความลำบากของพ่อแม่ ในการเริ่มต้นธุรกิจหรือแม้กระทั่งช่วงที่ธุรกิจขาขึ้นเองก็ตามนะคะ นับว่าเป็นช่วงเวลาที่ต้องทำงานกันอย่างหนัก อาจทำให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ชอบ ไม่ชอบเห็นพ่อแม่ลำบาก และไม่มีเวลาให้ จนไม่อยากเดินตามรอย สิ่งที่ตัวเองเห็นแล้วว่าไม่ชอบ ข้อสอง ขาดความรู้สึกผูกพันระหว่างครอบครัวกับธุรกิจ หลายครอบครัวแยกเรื่องส่วนตัวกับเรื่องธุรกิจออกจากกันอย่างสิ้นเชิง เป็นสิ่งทำให้เด็กรุ่นหลังไม่รู้สึกผูกพัน หรือรู้สึกว่าธุรกิจที่บ้านเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเขานั่นเองค่ะ ข้อสาม มองไม่เห็นการเติบโตของธุรกิจเมื่อมาสานต่อ ธุรกิจที่ทำมาในอดีต เมื่อต้องเจอการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีและสังคม อาจทำให้การเติบโตทางธุรกิจมีโอกาสน้อยลง หรืออยู่ในช่วงของขาลง หรือไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้ การตัดสินใจไม่ทำต่อ ก็ดูจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าใช่ไหมคะ แล้วจะทำอย่างไรดีล่ะ ในเมื่อธุรกิจที่บ้านไม่ใช่สิ่งที่ชอบ แนวทางเหล่านี้อาจจะช่วยให้เราค้นหาหรือมองหาคำตอบในการแก้ไขปัญหาความชอบกับธุรกิจที่บ้านได้นะคะ เรามาดูที่บทความนี้เขาแนะนำมีสี่ตัวเลือกด้วยกันนะคะ ที่ทดสอบความต้องการของตัวเราค่ะ ตัวเลือกที่หนึ่ง ค้นหาเส้นทางของตัวเอง ตัวเลือกที่สอง ให้เวลากับตัวเองก่อนเข้ารับช่วงต่อ ตัวเลือกที่สาม ลองทำธุรกิจที่บ้านแบบพาร์ทไทม์ก่อนการตัดสินใจนะคะ และตัวเลือกสุดท้าย ตัวเลือกที่สี่ ปรับเปลี่ยนธุรกิจเดิมให้เข้ากับความชอบของเราค่ะ เรามาดูตัวเลือกแรกกันก่อนนะคะ หนึ่ง ค้นหาเส้นทางของตัวเอง การเลือกเดินในเส้นทางของตัวเราเอง ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดี และสามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนกันนะคะ มีหลายคนที่ตัดสินใจเดินต่อในเส้นทางของตัวเราเอง และมีคนจำนวนไม่น้อยที่ประสบความสำเร็จจากการเลือกเดินในเส้นทางตามความชอบของตัวเองนะคะ ตัวอย่างเช่น ชเวชิวอน วงซูเปอร์จูเนียร์ นักร้อง นักแสดงจากเกาหลีใต้ที่ดังระดับโลก แต่ก็มีครอบครัวทำธุรกิจในเครือฮุนได ตัวอย่างต่อมานะคะ มาดูฝั่งไทยบ้าง คุณเนมปาการ รายวานนักร้องนำวง เกสซุโนวา ที่เป็นทายาทของธุรกิจอาหารอย่างเครือ เอส แอนด์ พี ทางเลือกที่สองนะคะ ให้เวลากับตัวเองก่อนเข้ารับช่วงต่อ การให้เวลากับตัวของเราเองในการตัดสินใจ ก่อนที่จะสานต่อธุรกิจของที่บ้าน ก็ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกแต่อย่างใดนะคะ เพราะนอกจากจะทำให้ตัวเราได้มีเวลาหยุดคิด วิเคราะห์แล้ว การหาประสบการณ์ใหม่ๆจากที่อื่น ก่อนรับช่วงธุรกิจที่บ้าน ก็อาจทำให้เรามองเห็นโอกาสทางธุรกิจมากขึ้นนะคะ เพราะก็มีเจ้าของบริษัทหลายคนเช่นกัน ที่กว่าจะมารับช่วงต่อธุรกิจที่บ้าน ก็ออกไปหาประสบการณ์ในแบบที่ตัวเองต้องการก่อนค่ะ ตัวอย่างเช่น คุณวิวัฒน์ ทยานุวัฒน์ ผู้ก่อตั้งบุญถาวร ที่จากเดิมมีธุรกิจครอบครัว ขายท่อน้ำประปา แต่ก็เลือกที่จะเรียนต่อด้านวิศวกรรมศาสตร์ ตามความฝันที่อยากเป็นวิศวกร แล้วค่อยกลับมาสานต่อธุรกิจที่บ้าน และสร้างอาณาจักรค้าวัสดุก่อสร้างอย่างบุญถาวรขึ้นมาได้ในที่สุดค่ะ ในช่วงแรกเราอาจจะยังไม่ชอบธุรกิจของที่บ้านสักเท่าไหร่นัก การเลือกที่จะให้เวลากับตัวของเราเอง ได้มีโอกาสเรียนรู้จากสิ่งใหม่ๆที่เรามองหา ก็ถือว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ที่ทำให้ได้ตั้งสติก่อน เริ่มทำกิจการต่อกับที่บ้านก่อนต่อไปนะคะ ทางเลือกที่สาม ลองทำธุรกิจที่บ้านแบบพาร์ทไทม์ เพื่อให้มั่นใจไปเลยนะคะว่าควรจะไปต่อหรือควรจะหยุดแค่นี้ และเราจะได้นำข้อดีข้อเสีย ของการทำงานที่ตัวเองชอบกับธุรกิจที่บ้านมาเปรียบเทียบกันนะคะ เผลอๆเราอาจจะมีช่องทางการหารายได้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งช่องทางก็ได้ เพราะในยุคสมัยนี้การมีรายได้ทางเดียวก็นับว่ามีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะกับพนักงานประจำพนักงานเงินเดือน ถ้าหากถูกเลิกจ้างหรือถูกไล่ออกขึ้นมา แหล่งรายได้ที่เรามีก็จะหายไปเลยนะคะ และก็อาจจะเป็นอีกวิธีที่อาจทำให้เรากลับมาสนใจในธุรกิจของครอบครัวก็ได้ใช่ไหมคะ ในทางกลับกันนะคะ คุณพัชราจิราธิวัฒน์หรือคุณพีท นักแสดงหนุ่มที่เป็นทายาทเครือเซ็นทรัล ก็เคยได้ลองทำงานกับครอบครัวมาก่อน แต่ก็ได้ออกมาเป็นธุรกิจของตัวเองอย่างโปเตโต้คอนเนอร์ เพราะเป็นธุรกิจที่ตัวเองชื่นชอบค่ะ ทางเลือกที่สี่ ทางเลือกสุดท้ายนะคะ ปรับเปลี่ยนธุรกิจเดิมให้เข้ากับความชอบ หากธุรกิจที่บ้านมีความสอดคล้อง หรือเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราชอบ บางทีการหาวิธีการต่อยอดทางธุรกิจ และการปรับภาพลักษณ์ขององค์กร หรือที่หลายคนเรียกว่า rebranding ก็เป็นทางเลือกที่ดีที่ช่วยให้ธุรกิจที่บ้านกับความชอบของตัวเราไปในทางที่ทางเดียวกันได้นะคะ ตัวอย่างเช่น หากธุรกิจที่บ้านของเราคืออู่ซ่อมรถ และเราเองก็หลงใหลในรถซุปเปอร์คาร์ บางทีการปรับให้เป็นอู่สำหรับซ่อมรถซุปเปอร์คาร์ ก็เป็นการต่อยอดทางธุรกิจที่ดีได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นการหาจุดร่วมกันระหว่างความชอบของตัวเรา กับรูปแบบของธุรกิจที่บ้าน ให้เกิดความสมดุล อาจทำให้ธุรกิจที่บ้านกลายเป็นสิ่งที่เราชอบ ก็ได้ในที่สุดนะคะ นั่นก็คือเรื่องราวของธุรกิจที่บ้านนะคะ สุดท้ายแล้วไม่ว่าทายาทหรือลูกหลานนั้นจะเลือกทางไหน ก็ล้วนสามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนกันนะคะ เพราะทุกอย่างล้วนขึ้นอยู่กับตัวเราเอง และทรัพยากรที่เรามีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้หรือเงินทุนก็ตามค่ะ ต่างก็สามารถนำความสำเร็จมาสู่เราได้ เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast และพบกันโสดถัดไป สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast